มันคืออีหยังวะโอ้ยพี่ก็นึกว่าเรือเรือหางยาว เอ้าจริงๆมันมันคล้าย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 คืออ้าว อันนี้ไง โอ้เอาแล้วทำไงแล้วเปิดไงกดคลิกซ้ายคลิกขวา อ๋อนี่ไงนี่ไงคุณได้รับนู่นได้รับนี่โอ้อันนี้ก็เจ๋งดีเอองั้นพี่ลองลองเดี๋ยวพี่จะลองซื้อไอ้ตัวเต็มมันมาไหมวะใน Steam อะให้รับไม่ไม่ไม่เอานี่ดีแล้วไม่ต้องเปลืองตังค์อะไรมากมายเออเฮ้ยกลางคืนแล้วนะเออได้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 กาแฟเราจะไปไหนเนี่ยเอ้ยคืนแรกนี่ยังไม่มีอะไรมาใช่ไหมเนี่ยเขาบอกว่าคืนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ฉันไม่ค่อยสบายใจเลยหมายว่ากังวลนะสินะคืนที่สองเปล่าเอ้ยเล่นแสงสีได้ดีมากอันนี้เงาใช่เติมพลังงานเนาะปุ๊บเลยได้อะไรไม่รู้เกาะใหม่เหรอน่าจะมีอะไรวะที่บอกโชคลาภเยอะมากเอ๊ะอะไรไม่รู้อ๋อนั่นไงเกาะเกาะแล้วเราขึ้นไปอยู่ในเกาะได้ไหมหรือว่าเราแค่ขึ้นไปเก็บทรัพยากรเฉยๆอะเอาแล้วเราจะกินอะไรยังไงวะเพื่อเสริมพลังงานอะก็เติมอะเออนี่อะไรวะปลาเหรอเอาทำอะไรได้บ้างอะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันทำลายอันนี้เราเหรออ๋อแล้วพี่จะเอาท่อนไม้จากไหนวะ งานฝีมือเนี่ยนะหรือว่าหรือว่ามันอยู่ตรงนี้อ๋อนี่ไงอ๋อโอเคโอเคมันขึ้นมาอย่างเงี้ยท่อนไม้นี่ใช่ไหมสโมสรอ๋อสโมสรเนี่ยโอ้ท่อนไม้มึงใหญ่เกิน <laughs> แต่มันตลกนะตัวจริงมันจะหนักไหมว่าต้องแขนขนาดไหนถือได้เออไอ้แล้วอ่ากลางคืนเนี่ยมันจะมีปีศาจอะไรมาวะเอ้ยแล้วอะไรวะของกินฉลามเราหรือว่าอะไรอ๋อแล้วเราจะจัดการได้ไงเนี่ยเราต้องคราฟดาบขับของได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยคืนที่สอง I'm so relaxed tonight อ้าวเหรอวันนี้รู้สึกผ่อนคลายทำไมดื่มโซดาไปแล้วรู้สึกผ่อนคลายเหรอเสียงนั้นมันน่ากลัวอย่างเงี้ยแต่พี่ลืมปิดเสียงว่าเออโอเคปิดไปละหมายถึงว่าปิดเสียงเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์มาโอ๊ยตาย อ้าวอะไรวะสูตรประดิษฐ์ใหม่ของคุณโอเคอ่าน้องครับตัวของเหรอไอ้เกาะเนี่ยล่ะมันมีเวลาให้เราสองวันเหรอหรือว่าอะไรไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นมันบอกอ๋อ ไปแล้วนี่หว่า เอาแล้วมันไม่ตุย มันไม่จัดการเราเหรอทำลายเรือเราเพื่อมันมันจังไรเนาะปลาจังไร <laughs> ต่ำต่ำต่ำเดี๋ยวพี่จะสร้างอันนี้ก่อนนะสร้างอะไรวะคบเพลิง อ่ะสร้างแล้วประดิษฐ์นั่นแหละเอากดแล้วยังไงวะมันอยู่ไหนวะมันบอกว่าสร้างเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ยอ๋อโอเคโอเคไปยังไหนวะผมว่าอยู่นะเออโอเคเรียบร้อยอู้ สวยขึ้นตั้งเยอะเลยเนี่ยเอาชีวิตรอดบนเกาะเหมือนออกมันก็ลอยมาเรื่อยๆเนาะอ่าทุกวันไม่มีวันหยุดพักเหรออ๋อพูดง่ายคือมันมันนอนนั่นเอง เออพักผ่อนกลางคืนไม่มาวันนี้คืนนี้รู้สึกว่าชิวๆมันบอกต้นขายปุ๊บปุ๊บนี่ดูว่าได้อะไรบ้างลากมาลากมาเดี๋ยวได้กล่องไม้คืนที่สามแล้วเนาะตอนนี้ มาแล้ว เฮ้ยเจ็บ ไม่ใช่ปะสโมสรนี่ไง ไปไป ไม่ได้อะไรวะปลดล็อกความสำเร็จแล้วเติมโซดาเข้าไปขวดโซดาเหมือนขวดแก้วธรรมดานี่กลางคืนไม่มีเนาะ Shark bite my raft อ๋อ มาฉลามมันมาจู่โจมแพของเราอะคือว่าทะเลทำไมมันดูเวิ้งว้างอย่างเงี้ยมีแค่เราสองคน <laughs> มันเวิ้งว้างทะเลกว้างใหญ่ไพศาลเอ้ยนี่ไงได้ของมาละไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะไอ้ของที่เราให้เราครับอะเอาอันนี้มาติดแหพี่เจ๋งอะตักอาหารมาให้หน่อยเด้เนาะขึ้นไม่ได้อ้าวทุบทุบอ๋อลงสลามที่มีอะไรบ้างงานฝีมงฝีมือก้นไม้เรียกก้นไม้เหรอแคมป์ไฟแคมป์ไฟเอาเพื่ออะไรเนี่ยเราจะหาเนื้อได้จากไหนเนี่ยแล้วเราจะไปฆ่ามันยังไงเนาะความหมายคือแบบว่า <laughs> เราอยู่ในแพอย่างเงี้ยอ๋ออ๋อนี่ไงมีติดอ่ามีปลาก็มาติดด้วยเหรอปลาก็มาติดด้วยปลาทูดิบเชือกเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดดูของเข้ามาที่คำว่าอะไรว่าประดิษฐ์เหรอหรือว่าสินค้าวะ เอ๊ะเราเปิดดูตรงไหนวะตรงแถบเหรอหรือว่าอะไรไม่ใช่ เฮ้ยผีผีผี ตรงนี้มาจากไหนวะ โอ้ยไอพวกบ้า โอ้ยมนุษย์เงือกปะเอาเฮ็ดหยังเหรอ ปลาดิบโซดายี่สิบหกว้าวของกินมีเยอะมีเพียบกดมาที่สินค้าใช่ไหมคนอยู่ไหนวะเชือกไม่เห็นมีในนี้นะมันไม่ได้บอกอ๋อนี่ไงลบลบนี่ไงเอาแล้วกดอ๋อกดทิ้งใช่ไหมเอากี่อัน ดูจะใช้ทำไมอ่ะจะตายแล้วกันเอาเลยน้องมีเยอะไหมเชือกเกาะกำลังจะจบลงอ๋อโอเคของพี่ของพี่ทำไมตอบเยอะมากวะยี่สิบกว่าอันยี่สิบสามสิบอันเลยเยอะมากเลยเฮ้ยนั่นใครอ่ะกันใคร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 อ๋อไอเสื้อนี่เอามาทำตะข่ายดักจับเนี่ยถ้าไม่มีมันทางก็โอเคดิไปหวดหัวฉลามแล้วเนี่ยหัวหน้าฉลาม <laughs> มันมาแล้ว เฮ้ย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  มันอีหยังหืมหืมหืม ตายไม่ได้อืม เสียงมันตีแบบโคตรสะใจอ่ะอ๋อต้องเข้าเครื่องมือก่อนแล้วเออแล้วกดดูยังไงวะนี่อะไรกล่องไม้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 สินค้าอ๋อมันมาที่คำว่าสินค้าเขียนอย่างนี้เลยเหรอโอเคใช้ดาบแล้วตอนนี้ว่าดาบอ๋อนี่ไง stone sword ไม่เหมือนเก้าเก้าเนาะ <laughs> อ๋อเข้าใจแล้วคือทีนี้เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องเป็นอ่าไอช่องลัดใช่ไหม เสียงอะไรวะไม่เสียงหัวใจเต้น ไปอืม เฮ้ย โอ้หนุกเว้ย <laughs> อะไรวะเฮ้เจอหัวเราะอะไรเย้ยเย้ยหยันเราทำไมเนี่ย <laughs> อุ้ยพังหมดแล้ว ไอ้บ้าไอ้พวกนี้ โอเค มันไปเติมเลือดไหม โอ้โห ไอ้ตัวบ้านี่ โอ้โห อีหยังเหรอ อืม อืม เฮ้ยทำไมมันไม่ตายสักทีวะ อือหืออือ มาหือมาหือมาหือมาเฮอย่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้อะไรบ้างไม่ได้เกาะดีนี่ เออนั่นดิเฮ้ยเกาะอะไรวะเนี่ยไปดูไหมไปดูของไหม สร้างเรือเลยไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ลองลองลองสร้างดูไหนว่าเรือเรือเรือไม่มีแคมป์ไฟแคมป์ไฟทำอะไรได้อ๋อปิ้งย่างเนาะพี่เอาแคมป์ไฟมาไว้ปิ้งย่างก่อนไปมาเออไป <laughs> ขอให้กล่องมันทำงานงั้นไปเรามาหาของก่อนเออโอ้ยช้าเกินเนาะอันนี้เกาะนี้มันมีอะไรเจ๋งๆบ้างเนี่ย เฮ้ยอะไรวะไอ้พรางตัวเหรอ ไม่รู้สึกว่ามันทำไมมันหนุกวะมันหนุกวะหนุกอีกแบบนึงวะแต่เหมือนมันจะอันตรายเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดโอ้ยจะตุยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกินกินโซดงโซดาก่อน โอ้ยธนูก็มีไปไหมไปไหมถอยก่อนไหมโอ้โหกระเด็นเลยเตรียมสร้างมันมาให้มันแม่นไง อ๋อไอ้พวกนี้มันมันไม่โจมตีเรานะ เอาเลยน้องอยู่ไหนวะ โอ้ได้ของเยอะมาก เออไอ้พวกนี้บั๊กว่ะเอาบั๊กเอาบั๊กก็ดีดิ เราต้องมีขวานใช่ไหม เฮ้ยโอ้ยดาบบ้านี่ตีแรงโคตรๆเลยวะ ต้นไม้ก็ใหญ่เกิน เฮ้ยมันตีแรงเลยวะ แรงโคตรเลยอ่ะเราจะกลับก่อนไหมอ๋อนึกว่ากลางคืนแล้วมันจะเจออันตรายไม่ใช่เนาะเราอยู่แบบนี้ไม่เป็นไรเนาะแบบกลางคืนก็ไม่เป็นไรขอคอยยังชั่วหน่อยเออแล้วสิตอนนี้ เฮ้ยไอ้ธนูข้างบนเหรอ ถ้าตัดต้นไม้มันก็คงจะร่วงลงมามั้งมันก็จะร่วงลงมาไหมพวกบื้อที่อยู่ข้างบน <laughs> มันยิงเราไม่โดนนะคงจะร่วงลงมามั้งถ้าเราตัดต้นไม้มันอันนี้ไงโอ้โหอ่ะฟาดทีเดียวโอ้ได้ข้อเหล็กแลกฟันทีเดียวฟาดทีเดียวตุยเลยไปดูเครื่องมือก่อนอยู่ไหนวะดูคำว่าสินค้าปะอ๋อนี่ไงกุ้งลงกุ้งดิบเราขึ้นมายังไงวะตอนออกยังไงวะถ้าเราจะเอาของออกจากอ่าไอช่องเจ็ดช่องหลักเนี่ยเราอันอื่นแทนเอ้าก็หายไป เรือเราอยู่ไหนเนี่ย ดื่มโซดาเลยเพื่อฟื้นฟูเอาแล้วอยู่นู้น วันเดียวหายไปแล้วคือหายไปอย่างนี้เลยหายไปแบบดื้อๆเลยโอเค เฮ้ยกินอันดิบอะเอ้ยแล้วเราย่างไงวะคุณไม่สามารถเก็บเกินสิบชิ้นได้อ๋อคืออะไรวะอ้าวต้องพี่มีหกช่องตอนนี้ชิ้นไอช่องอันอ่าไอช่องเก็บเนี่ยเหรอเก็บไม่ได้นี่ไงเออ เอ้าอืม เอาที่ทำไงวะเก็บไม่ได้คือไงวะมันเนี่ยเนี่ยสมมติว่ากดหยิบอ๋อนี่ไงเข้าใจละโอ้ อ๋ออีกแล้วไม่ได้อหย่างว่าไอ้มันมีถอดทิ้งเนี่ยไหมเนี่ยโอ้นี่ไงโอ้ไม่เห็นเห็นเพราะว่ามันเป็นอะไรอะไรวะแบบว่ามันภาษาไทยนี่ไงกำลังเปิดแล้วไอ้กล่องไม้มันลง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 จะเจออะไรอีกหรือเปล่าโอ้ได้อะไรได้เชือกวะเจออะไรมาทีนี้ เอามาอีกแล้ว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 ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ทำไง มันไม่ทำลายกำแพงอ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม โดน ดื้อดีนักมานี่ นี่เหรอ หัวเราะเหรอหัวเราะเหรอโดน นี่ <laughs> เฮ้ย ปัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอามันดิเอามัน ยืน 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 ยืนเหรอ easy อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยสุดยอด เอ้า <laughs> เป็นยังไงไง ไม่ได้ของดี ได้น้องได้อะไรบ้าง อ้าวได้อะไรวะรวมๆทั่วไปอะไรวะอันนี้ไงกล่องพี่ก็มีอยู่แล้วนี่ว่า คุณไม่สามารถสวมใส่ไอเทมหกชิ้นได้กล่องเต็มโอเคมาโอเคอ่ะฝนตกฟิกูล่าเชสกล่องทั่วไปจะมีปีศาจอะไรที่น่ากลัวกว่านี้ไหมเฮ้ยเกาะนั่นเกาะอะไรเฮ้ยแล้วแคมป์ไฟหายไปไหนวะเออเดี๋ยวจะสร้างใหม่เพราะว่าเดี๋ยวจะทำย่างเนื้อกินอ่ะอันนี้ไงน้องสร้างทำแล้วเนี่ยเฮ้ยเราสร้างกำแพงนี้อย่างนี้เจ๋งเนาะคือมันบั๊กอ่ะ อืม อืม อะไรปลาฮะ ก็มาจุนมาจ้านกับแพของเราเนื้อฉลามเนื้อฉลามยางก่อน อะไรวะมันฟ้าผ่าเมื่อกี้เนี่ย จริงดิอย่างนั้นอ่ะ ของเยอะมากแล้วมันก็ทำลายครบเพลิงพี่ด้วยโอ้โห ทำข้างบนก็ได้วะโอเคอะไรนะนั่นน่ะอ๋อน้องกำลังเผาอยู่นี่ยินเสียงโอ้แล้วมืดแบบน่ากลัวด้วยกลางทะเล เรียบร้อยเรียบร้อยอ่าชุดเกราะยังไม่มีเนี่ยเสื้อชูชีพเหรอทำอะไรได้บ้างอะไรว่าไม่สามารถสร้างได้อ่าเข็มทิศเหรอกล่องไม้กล่องไม้กล่องไม้เปิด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  ก็โจรมาบุกไง <laughs> มันจะเป็นอะไรไหมเพราะว่าเราจะเข้ามาตรงนี้แล้วให้ปีศาจมันตรงนี้ไม่รู้ว่าต้องถึงวันที่เท่าไหร่รู้สึกว่าเราไม่สามารถแบบเลื่อนวันเวลาให้มันเร็วได้ทุบกล่องไม้ทุบกล่องไม้ทุบกล่องไม้ เป็นฟู ไอ้เจ้าเหล็กเนี่ยน่าดีกว่าอ่ะเออฝนหยุดสักทีตกตั้งนานตกหลายวันแล้วเนี่ยติดต่อกันเออเสื้อชูชีพไม่ได้ใช้เออนี่ไงเหล็กดิบอ๋อเหล็กดิบเอาไหมเอาไหมหล่อไหมเอามาแล้วเดี๋ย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 ว เอาเอาแล้วตีมันไม่ได้ปะเอา เอาเอามึงเออแล้วไอ้พวกนี้ มันทำอะไรของมันก็ไม่รู้เอาผลมาอีกแล้วอ่ะรอให้พ้นคืนวันที่สิบก่อนอืมมันเยอะจังเลยวะโอ้โหเวลามันตีเราแล้วเราแบบกระเด็น เอ้าปลดล็อกความสำเร็จใหม่ได้อะไรวะเปิดกล่องกินนี้เฮ้ยเนื้อวัวดิบวัวบ้าอะไรมาอยู่แถวนี้วะไม่เห็นมีวัวสักตัวอ๋อซอมบี้เผลอว่ามันไปล่าเนื้อวัวแล้วมันขึ้นมาโจมตีเราบนแพเอ้ยแต่ที่ดูชุดพี่เอ้ยทำไมสวยจังเลยวะเนี่ยดูดูดูเข้ากับ skin พระ <laughs> ดูเสื้อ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 ซูชิวันนี้โอ้โหดูดิ <laughs> สวยหล่อว่ะเป็นพระบิดาที่หล่อมาก <laughs> ตลกดีเลยแบบนี้อ่าพลังงานไม่ขึ้นเลยเนาะต้องกินอย่างเดียวเขาเรียกว่าสเต็กเว้ยตะข่ายดักดักของเรา เอาเอาอะไรวะเนี่ยอะไรอะไรวะมันทำลายไปทั่วเลย โอ้ยพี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  อะไรอืมอืมอืม ของดีของดีโอ้ยมันเอ้ยมันเอาสเต็กวัวมาด้วยวะ เฮ้ยไอ้มาแล้วไอ้บ้านนั้นมาแล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ปิดประตูก่อนเอาแล้วพี่จะตียังไงวะ เอาไหมเอาไหมเข้ามาบ้านไหมโอเคเลยน้องไม่มากับพี่เหรอ เอาเราไม่ปิดประตูเหรอ มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มาดิอ่ะร้องดีใจเหรอโดนโดน โดน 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 โดนเข้าไป อะไรน่ะได้อะไรบ้างเปิดรัวๆเลยนะโอ้ยฉลาม ฉลามบุกเขาเรียกว่าฉลามบุกที่มาของคำว่าฉลามบุก ทำเลยซ่อมเลย เฮ้ยโอ้ยพวกซอมบี้มาแล้วอืมไอ้พวก ผีพายน้ำ ผีพายน้ำ โอ้ของเยอะมากเลยพวกนี้มันหิ้วของมาเยอะมากเลยดูดิว่าอะไรบ้าง เฮ้ยไปดิมาไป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 ยังตกอยู่นี่ว่ะไปเลยแล้วมันเกาะอะไรเกาะละวะ <laughs> ดีดีไปไปไป อ่ะไปขึ้นมาแล้วอ๋อเดี๋ยวพี่จัดการไอ้พวกนี้พี่เดียวโอ้โหไอ้พวกชนเผ่า รู้สึกว่าเออทำไมพี่ช้าวะโอ้ พลังงานหมดนี่ว่ะ อืม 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 เรียบร้อยไอ้พวกนี้ชอบพกสเต็กมาด้วยว่ะก็เยอะเลยว่ะ ไม่ชอบลิงเลย อ้าวเหรอลิง อืม อืม อืมอืม โอ้เยอะมากเลยว่ะ อยู่ไหนบ้างวะไม่มีวัวด้วยว่ะโอ้น่ารำคาญลิงเอ้ยโดดไปโดดมาทำไมฮะ มาอีกแล้วมาดินะอ้าวเหรออ้าวเหรอ อ้าว อ้าวฮะ อัพเลเวลสามแล้วตอนนี้ โอ้โหไอ้กระดูกนี่ฮะเรียบร้อย แตกกระจุยกระจายแมงมุมดิบเอาทิ้งก่อนแล้วก็เอาอันนี้ขุดก่อนนี่ไงจอเหล็กก็มีเออได้มาบุกเกาะทีทีแล้วตอนนี้นี่ไงแร่ copper อยู่นี่ก็มีนี่ เอ้ยมีเขียวอ่อนด้วยนะเขียวอ่อนมันคืออะไรไอ้บัวบ้าอะไรมันอยู่มันอยู่ตรงข้างบนต้นไม้ปะสีส้มนี่คืออะไรเหล็กดิบ I'm so relax tonight อ่ะนี่ไงน่าจะไม่มีอันตรายมั้งเราจะได้ฆ่ามันด้วยได้เอาของด้วยเฮ้ยอันนี้อะไรวะต้นอะไรวะเนี่ยหินอ๋อต้นหินพวกหินนี่ว่าอัพไอ้ไอ้ของที่เราใช้อยู่ไม่มีอันพังใช่ไหมเนี่ยโอ้ยพวกพีปีศาจมาแล้วตอนนี้อ้าวเหรออ้าว อ้าวอ้าว เฮ้ยตีนไม่โดนไว้พวกนี้มันโดดนี่ฮะเรียบร้อย โดดนะของเยอะมากโอ้รวยเลยรวยเลยรวยเละรวยเละ เรียบร้อยอ่าได้ได้ได้เฮ้ยไอ้ภูเขาไฟสูงๆเราขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยนั่นเกาะอะไรเฮ้ยเจ๋งดิอย่างเงี้ยโอ้โชคดีมากโอ้พี่มาเล่นแล้วเจอเลย เอ้าทำไมโดดขึ้นนี่ไม่ได้วะเกาะนี้ไม่ได้ อ๋อนี่ไงโอ้นึกว่าจะให้จมน้ำตายแล้วเนี่ยขึ้นมาข้างบนดิ ดูไอ้พวกนี้เฮ้ยมีถ้ำด้วยนะข้างในมันจะมีอะไรเปล่าวะเอาไหมล่ะว้าวอากาศร้อนมากเกาะแห่งนี้มีสิ่งมีสิ่งที่เท่ๆอยู่คืออะไรโอ้ยแมงป่องว่ะแมงป่องติดพิษปะเนี่ย ว้า เอามาดิ มาดิฮะเรียบร้อยเลเวลสี่เอาจะเกือบตุยไอ้เกาะนี้ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่าเอาแล้วเฮ้ยทำไมสัตว์พวกนี้มันโดดลงน้ำวะเออก็ว่าได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมรัวๆเลยเอาเจอกล่องด้วย โอ้ อะไรมนุษย์ชาเขียว มนุษย์ชาเขียวตุยไม่มีทางขึ้นตรงไหนปะเฮ้ยเจ็บแมงป่องเกาะนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยเนาะเอ๊ะทำไมเราเปิดถ้ำไม่ได้เนาะไปกันจะเช้าแล้วเนี่ยโล่งเลยไม่มีอะไรเลยไอ้ภูเขาข้างบนเราขึ้นไม่ได้เนาะทำมาให้ดูเฉยๆอะ เฮ้ยเรากำลังจมลงนี่ไงโอ้ทันจังหวะพอดีเลยไปดูดิของมีอะไรบ้างเยอะมากโดยเฉพาะไอ้ไม้สามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็มีถ่านหินร้อยยี่สิบน้ำยาบ้างเจ็ดเจ็ดแล้วก็บันทึกอะไรบันทึกวะไอ้ท่อนไม้เหรอห้าร้อยยี่สิบเจ็ดพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวร้อยอันนะได้ทำอะไรวะของธรรมดาของร้อยมาติดตลอดเลยเออไอ้ปลานี่มันมันกวนมากอ้าวมันทำอะไรของมันอะ